คุณเคยเจอคนที่ดีกับคุณมากๆจนมันทำให้คุณรู้สึกผิดไหม
ก็คุณไม่ได้รักเขาไงคุณถึงมานั่งรู้สึกผิดอยู่แบบนี้
พี่คือพี่ฝนที่เป็นนักเขียนใช่ไหม หนูปลื้มงานของพี่มากๆเลยนะคะตามอ่านทุกเรื่องเลย
นี่แกรู้จักไอเด็กนี่ด้วยเหรอ ฉันเตือนแกไว้ก่อนเลยนะ ว่าไอเด็กเนี่ยแม่งไม่ธรรมดานะเว้ยเขารู้กันหมดว่ามันกินไปทั่วมั่วไม่เลือก เดี๋ยวนะ อยากบอกว่าเพื่อนโดนมันตกแล้วนะ
พี่ว่าคนเราทุกคนก็มีเหตุผลในการกระทำของตัวเอง
แล้วพี่ว่าเหตุผลของหนูคืออะไรอะ
พี่ดีใจนะคะที่ได้คบกับเธอ พี่สัญญาว่าพี่จะดูแลเธอให้ดีที่สุด
คนบางประเภทเนี่ยนะแก เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำความรู้จักสนิทสนมด้วยเลย ตัวอันตรายแบบนี้มีแต่จะทำให้ชีวิตเราพัง
หนูถามจริงเหอะหนูไปทำอะไรให้พี่เหรอพี่ถึงเกลียดหนูขนาดเนี้ย พี่ชอบพูดว่าพี่เข้าใจในสิ่งที่หนูเป็นอะแต่ลึกๆแล้วพี่ก็รับไม่ได้หรอก
ฉันเป็นเพื่อนแกนะ ฉันไม่อยากเห็นแกต้องเสียใจ
เธอบอกให้พี่เชื่อใจแล้วยังทำตัวแบบนี้อีก ความเชื่อใจของพี่อ่ะมันไม่มีค่าเลยใช่ไหม
ไว้วันหนึ่งแกเข้าใจคำว่า ความดีใช้ไม่ได้กับทุกคนเมื่อไหร่อะแกจะเข้าใจที่ฉันพูดเอง
ไม่น้ำหอมพี่ขอโทษถ้าเราจากกันเราก็ต้องตายอย่างเดียวไง
พี่ก็ตายไปคนเดียวเหอะ
ยังคงตั้งใจ ว่าจะรักให้ดีที่สุด